สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ 37 Podcast นะครับ Podcast ที่พูดคุยและแบ่งปัน passion ที่เกี่ยวข้องกับกล้องและการถ่ายภาพนะครับ คุณอยู่กับผมครับบิน 1757 ฮะ ก็ห่างหายไปนานครับ ตอนนี้เราเปิด Season 2 ด้วยความตื่นเต้นครับ เรามีแขกรับเชิญในการเปิด Season 2 และขณะที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปถ่ายรูปกันนะครับ ก็อยู่บนรถเลย ก็จะได้ ยินเสียงแบบ ambient บ้างนู่นนี่นั่นบ้างแต่ผมว่ามันก็เป็นอะไรแปลกใหม่นะ ใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ ก็ให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวครับ ก็อ่ะเอาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โหเลียวมากๆ
เออ ชื่ออะไรอ่ะ
ก็
เราชื่ออะไรอ่ะ เราคือใครเราก็แนะนำไป
หนู ชื่อคิวค่ะอนงค์นาถยูสานนท์ค่ะ
ครับ
ใช่
ก็ IG ก็คือคิ้วคิ้วนะครับ
ใช่ใช่คิวคิว
เป็นคนที่นี่ไงใน MV เงี้ยชอบมากแบบกระพริบตาข้างเดียวอ่ะ ของอะไรนะ
<laughs>
2P อ่ะ
อ๋อ
เอออันนั้น
วิงคือวิงคือ
วิงคืออันนั้นคือตำนานตำนานตำนาน
ใช่ ใช่ค่ะก็มีผลงานแบบว่า MV ถ่ายถ่ายรูปถ่ายแบบโฆษณาอะไรอย่างนี้ทั่วไปใช่
โอเค ก็เขาน้องก็จะหันมามองหน้าผมนะครับ ส่วนผมก็จะต้องมองทางถนนไป
ใช่ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนสัมภาษณ์พี่บินแทน
เฮ้ยเดี๋ยวดิเราต้องคุยกันเราต้องคุยกัน แต่พี่ว่าเสียงมันเข้านะคิวไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ๋อโอเคค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็
<laughs>
คือว่าเนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปถ่ายรูปกันโดยเรามีคอนเซปต์ที่แบบ
ใช่
ลวกๆมากๆ แต่ก็ไม่ลวกนะมันก็โอเค ก็เดี๋ยวรอดูด้วยแล้วกันขายของไปในตัวเลยครับ
อ่า
ก็จริง ๆ แล้วพี่กับคิวเนี่ยก็รู้จักกันมานานเนาะเรารู้จักกันมาแบบ
ใช่ใช่ประมาณ4 ปี
4 ปีใช่ แล้วก็คิวจริงๆคิวก็ถ่ายรูปด้วยบ้าด้วยกล้องฟิล์มใช่ไหมจริงๆจริงๆส่วนใหญ่อะถามคำถามแรกเลยกันส่วนใหญ่อะเนี่ยคิวอย่างเงี้ยคิวก็พกกล้องฟิล์มป่ะ
หนูจะพกบ้างอ่ะพี่บิน
อืม
คือถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ไปแบบทำงานแล้วของมันเยอะเกินไปอ่ะเราก็จะแบบว่าโอ๊ยเออแอบติดกล้องฟิล์มเล็กๆไปตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะของ
อ่า อ่า
Pentax อะไรเงี้ยเป็นแบบ
อืม
auto
ออโต้ซึ่งตัวนี้เราเห็นคิวใช้มานานแล้ว
ใช่ นานมาก
แล้วก็ชอบด้วยใช่ไหม
ชอบชอบหนูรู้สึกว่ามันคล่องมือดีอะแล้วแบบเหมือนเราเป็นคนที่ไม่ได้มีทักษะในด้านการแบบใช้กล้องฟิล์มขนาดนั้น
อ่า แต่จริงๆเราก็เป็นนางแบบอยู่แล้วเราก็ถ่ายรูปเยอะอยู่แล้วเอาจริงๆถ้าสมมติว่าเทียบเป็นชิ้นงานต่อปีนี่คิวก็ถ่ายเยอะเหมือนกันนะเป็นชิ้นๆเนี่ยก็คือคลุกคลีอยู่กับการถ่ายภาพใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
ทุกๆครั้งเลยครับคือพี่จะมีการทำคอนเทนต์แบบควบคู่กันตอนฟ้าสาริกาตอนพี่โอ๊ตตอนพี่เผือก ก็จะมีคอนเทนต์ควบคู่ก็คือว่าอาจจะขอรูปน้องที่น้องชอบอะครับสักประมาณ 7-10 รูป
อืม มาแปะ อ๋อ
พี่จะอัปโหลดไปใน Facebook Fanpage ของพี่ แล้วคนที่แบบฟังพอดแคสต์ก็ตามเข้าไปในแฟนเพจอยากจะรู้ว่ารูปที่คิ้วถ่ายด้วย
ได้
Pentax ตัวนี้ออกมาเป็นยังไงหรือว่าเอาเป็น10รูปหรือว่า7รูปก็ได้ที่น้องชอบที่สุดจะมาแชร์คนอื่นเนาะสัญญาเนาะอย่าลืมส่งรูปให้พี่นะ
โอเคได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้คือรูปฟิล์มส่วนมากที่น้องอ่ะถ่ายน้องอาจจะเน้นถ่ายเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบบภาพที่มันมีนัยยะอะไรบางอย่าง
อืม
เออคือแต่ว่าก็เน้นถ่ายเป็นแบบคนกับวิวแต่ว่าเป็นคนแบบคนไกลๆคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเหมือนแอบถ่ายเขา
อืม ทำไมอ่ะทำไมเราชอบคนไกลนั่นทำไมอ่ะทำไมเราถ่ายชอบถ่ายคนตัวไกลๆตัวเล็กๆนี่บอกคุณผู้ฟังนะครับไม่มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคำถามคือแบบว่าสดๆเลย
ใช่ใช่ก็รู้คือด้วยความที่แบบว่าคิดว่า ชอบสำรวจชีวิตของมนุษย์
ชอบสำรวจชีวิตของมนุษย์ยังไงอ่ะลองขยายความนิดนึง
ใช่ชอบเหมือนแบบ คือตอนเด็กๆอย่างเงี้ยไปสยามเนี่ยพอเลิกเรียนเนี่ยก็จะแบบไปหาที่นั่งแบบ ร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนั่งมองคนนั่งมองคนเดินเออคนนี้เขามีท่าทีแบบ
นั่งดูคนเหรอ
เดินแบบ เดินเดินเครียดเครียดเดินแบบมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ละคนมันก็จะแบบมีการแสดงอารมณ์ที่มันแตกต่างกันออกไป
อืม
แล้ว เหมือนแบบด้วยความที่แบบพอเราเริ่มสังเกตชีวิตมนุษย์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะเราก็เริ่มเหมือนแบบ เออลงลึกกับมันแล้วก็
อันนี้น้องเป็นนักแสดงจริงๆด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ต่อเรื่องเรารู้กับมัน
<laughs> เอออาจจะเป็นเพราะแบบ skill การแบบนักเป็นนักแสดงด้วยมั้งมันก็เลยทำให้เราต้องแบบสำรวจมนุษย์เยอะๆเออเพื่อที่จะแบบว่าเออเก็บเกี่ยวเอาไว้ใช้กับงานของตัวเองด้วย
อ่า อ่า อืม
เออแต่พอมันเป็นแบบภาพถ่ายรูปถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยกิวก็เลยแบบ
อืม
เหมือนชอบไปเจอ moment ที่ ที่มันไม่ตั้งใจอ่ะ
อืม
อย่างอยู่ๆก็มีแบบ คุณลุงนั่งอยู่ตรงกลางรางรถไฟ
อืมอืมอืม
ที่ปูซานอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้สีเขียวๆแต่เป็นคุณลุงอะนั่งเก้าอี้เดี่ยวๆตรงกลางคนเดียวอะคือไม่มีใครรู้ว่าเฮ้ยไปนั่งทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่
อืม อ่า อืม เออเออเออ
เออมันน่าสนใจมันน่าค้นหา
เอาละครับเราต้องได้รูปนี้ครับรูปคุณลุงนั่งเดียวๆเนี่ยต้องคิดว่าต้องเอามาให้เรา
<laughs> ได้ได้ค่ะได้ได้
แน่นอน แล้วทีเนี้ย อ่ะต่อชอบสำรวจพฤติกรรมมนุษย์แล้วก็เลยชอบถ่ายคนตัวเล็กไกลๆก็คือไม่ชอบให้เขารู้ตัวคือชอบมองเขาดูห่างๆอย่างนี้
โอ้แอบถ่ายอะไรอย่างงี้
แอบถ่ายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องระวังพรบคอมนะอันนี้ไม่รู้นะว่าเขาเป็นยังไง
<laughs> เฮ้ยแต่แอบถ่ายแบบหน้าแบบไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าโอเคโอเค แล้วรูปอะไรที่เราถ่ายแบบเยอะสุดมีเยอะสุดเลยอะในรูปฟิล์มที่เราสังเกตว่าเอ้ยแม่งมันต้องมีอะไรแบบนี้ซ้ำๆทุกม้วนเลยอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นรูปแบบ รูปท้องฟ้า
อ่าท้องฟ้า
รูปต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีใช่
อื มโอเคโอเค
เออก็มีความแบบมุงมิงเนาะผู้หญิง
อืมก็โอเคจริงๆพี่ก็ถ่ายนะท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นแบบเขาก็จะมีแฮชแท็กใช่ไหมฮิตฮิตท้องฟ้าของคนนั้นท้องฟ้าของคนนี้ที่ผ่านทางแบบอินสตาแกรมอย่างเงี้ยอินสตาแกรมก็จะมีแบบแฮชแท็กแล้วเรามีแฮชแท็กด้วยปะเราชอบใส่ปะ
อะไรอย่างงี้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ หนูเหรอหนูไม่มีอ่ะหนูมีแต่แบบเออฟิล์มคิ้วอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อฟิล์มคิวก็ถือเป็นแฮชแท็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือแค่ก็อยากจะแบบ
เพราะว่าเวลาเรากดแฮชแท็กไปปุ๊บมันก็จะดูรูปฟิล์มที่เราเคยถ่ายมา
ใช่มันก็จะรวม
อื
อื อืม
แล้ว Pentax ที่เราใช้เนี่ยจริงๆอ่ะรายการเนี้ยมีความแอบแบบว่าบ้าแบบ gadget นิดนึงแต่ไม่ได้บ้า gadget ขนาดนั้นเราใช้กล้องรุ่นอะไรอ่ะ
โอ้
คนแบบคนชอบคือจริงๆแล้วมันเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นไงเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าราคากล้องมันพุ่งไปแบบ 4-5 เท่า 7-8 เท่ากับสมัยก่อนแบบเยอะมากเลยอ่ะ
อ่า
Pentax ตัวนี้คิวซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หนู
1,000 2,000
เอาจริงๆอะมีคนให้มาพี่
เอามีคนให้มาโอ้โหดีมากอันนี้คุ้มสุดๆแล้วอันนี้เราข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> เป็นรุ่นอะไรครับเป็นรุ่นอะไรครับเนี่ย
อะไร EOS อะไรสักอย่างอะพี่วิน
FCO อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจอะเดี๋ยวส่งให้ดูอีกทีนึงไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออเออเออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ก็คือ
เราหนูก็มีอีกตัวหนึ่งที่หนูลงทุนซื้อมาเองคือหลังจากที่ซื้อเล่น Pentax อันเนี้ย
อืม
หนูก็เลยไปซื้อ Contax มาแต่ว่าเป็น
อ่า
TVS 2
เออแต่เราก็ไม่ชอบ
เออ
ชอบไหม
ก็ชอบนะแต่ตอนนี้พังไปแล้วอะคือมันเหมือ่นแบบมันเป็นเลนส์ที่ต้องใช้มือหมุนขึ้นมาแล้วมันก็แบบติดขัดประมาณสองสามรอบ
อ๋อใช อืม ต้องบอกคุณผู้ฟังนิดนึงครับสำหรับคนที่แบบเราเคยแนะนำไปในคลิปหลายคลิปแล้ว Contax เนี่ยดีเป็นกล้องที่ดีแต่ว่าด้วยความที่กล้องเนี่ยมันเทคโนโลยีเก่าแล้ว 10-20 ปีครับพอมันพังแล้วมัน Contax นี่ขึ้นชื่อเรื่องซ่อมยากแล้วก็ซ่อมไม่ได้เลยนะ
อ้าว
มันจะอยู่ในละอันนั้นเลยอะคือถ้าเจ๊งบางทีอาจจะต้องทิ้งเลยอะเหมือน Contax T2 T3 อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอทิ้งเลยเหรอพี่วิน
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันแกะแล้วมันเอาใส่เข้าไปยากคือ แบบมันไม่มีใครซ่อมอะไม่ใช่ไม่ถ้าคุณผู้ฟังไม่เชื่อลอง search ดูก็ได้ครับในโลกนี้เลยนะครับมีคนซ่อมน้อยมาก Contax ที่ซ่อมได้นะ
อ๋อโอ
ใช่อะไหล่มันก็เลยหายากแต่ถ้าโชคดีถ้าสมมติว่ามีคนพังเหมือนเราอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พังส่วนเดียวกับเรา
้
อะไรอย่างเงี้ยลองเอามาดูดิเดี๋ยว Contax TVS เดี๋ยวพี่ลองจัดการให้ถ้าชอบกล้องตัวนี้มากแต่ก็กลายเป็นว่า
อืม
Pentax เนี่ยอยู่คู่กับเรามาแบบยืนยงและยาวนาน
ใช่ เป็นตัวที่แบบ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคู่บุญเราเลยอะ
คู่บุญเลยเหรอโอ้โห
เพราะหนูแบบพกไปทุกที่ใช่
พกไปทุกที่
มันเล็กกระทัดรัดแล้วก็แบบถ่าย ก็ พอยเอ็นชุดสวยๆ
อืม
ง่ายๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของอะไรเรื่องเป็นเรื่องของแบบความสะดวกความชอบของเราล้วนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
มุมมองเรื่องกล้องอย่างเงี้ยนี่ก็จริงๆก็ดีนะเป็นข้อคิดให้กับผู้คนผู้ฟังได้เหมือนกันว่าแบบว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไม่จำเป็นจะต้องชอบเหมือนคนอื่นก็ได้จริงๆกล้องทุกตัวมันมี character ของมันน่ะใช่ไหม
อืม
ถ้าคิวใช้คิวก็จะรู้ว่า character ของ Contax แบบ ตัวนี้แบบเป็นอย่างนี้
ใช
character ขอ่ง Pentax แบบเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอะพอใช้แบบ Contax แล้วก็มาใช้ Pentax เนี้ยกลายเป็นว่าแบบชอบ Pentax มากกว่าพี่วิน
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เออ
เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวราคาขึ้นอีกนะครับเนี่ยน้องบอกว่าชอบ
คือรู้สึกว่า
Pentax เนี่ย
ชอบ Pentax มากกว่า
เพราะว่า
อีกอะเพราะมัน
มันไว้ใจได้
ไม่รู้ว่ามันเข้ากับเราด้วยมั้งเราคิดว่ามันแบบ
อ๋อ
คือ Contax อะเหมือนมันจะให้ความแฟชั่นใช่ไหมนิดนึงนิดนึงแบบว่าเออยิงแฟดสาดแฟดอะไรอย่างเงี้ยไปอะเออแล้วแบบมันก็อาจจะแบบมี
อ่า เออเออ
noise อะไรอย่างงี้นิดนึงแต่ว่า ไม่รู้ดิมันให้ความรู้สึกว่าเออ Pentax อะมัน
มันคือคิ้วมันคือเหมาะกับเรามันคือเรา
เออ ใช่มันเข้ามือเรามากกว่า
อ่า
อะไรอย่างนี้เออเหมือนพอใช้ Contax เรารู้สึกว่าเราจะต้องประดิษฐ์แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
เอ
อ๋อความคาดหวังสูงจาก Contact ว่ามันจะต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาเป็น
เออ ใช่
Pentax แล้วไม่ต้องมีความคาดหวังอะไรก็คือแบบปล่อยไปเรื่อยๆเลย flow ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ใช่
อืมเลยก็
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบถ่ายก็คือเป็นแบบ คนใกล้ตัว
อืม
ชอบถ่ายรูปเพื่อนชอบถ่ายรูปแบบ เออคนที่รักอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อืมแต่ก็แล้วปกติเนี่ยเราถ่ายเยอะไหมเหมือนกับว่าฟิล์มม้วนหนึ่งเนี่ยนานไหมกว่าจะหมด
โหก็ดองอยู่นะพี่วินอืม
ดองนองอยู่นานใช่ไหม
ก็มีความแบบ เป็นเดือนอะ <laughs> ค่อยๆถ่ายเก็บไปเรื่อย
อืม เพราะว่าเท่าที่เห็นมาคิวก็คือถ่ายกล้องฟิล์มมานานแล้วว่าจะแล้วเราพกกล้องดิจิตอลไหมเออ
ๆไม่พกเลยแต่ก็เป็นกล้องโทรศัพท์เนี่ย
ไม่พกเลย ไม่พกเลย ก็เป็นกล้องโทรศัพท์
ใช่
ทั้งที่จริงๆแล้วเราเรียนเกี่ยวข้องกับภาพเรียนเกี่ยวข้องกับอะไรนี้ป่ะ
ใช่หนูเรียนฟิล์มมาค่ะเรียนภาพยนตร์
คณะที่เราเรียน อ่า
ใช่ใช่ใช
แต่ว่าเราก็ไม่พกกล้อง่ดิจิตอลเลยมีกล้องฟิล์มอย่างเดียว
โอ้ นั่นน่ะสิทำไมก็ไม่รู้
<laughs> เออเห็นไหมแสดงว่ามันต้องมีความพิเศษอะไรแบบบางอย่างเกี่ยวข้องกับฟิล์มแน่นอนใช่ไหม
ใช่ คือถ้าเกิดจับกล้องดิจิตอลปุ๊บก็คือจะต้องถ่ายเป็นวิดีโออะไม่ได้ถ่ายเป็นภาพนิ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อืม ใช่ใช่เพราะ
แล้วอ่าถ้างั้นถามต่อถามต่อเรียนภาพยนตร์นี่อาจจะเป็นแนะแนวในตัวนี่เราเรียนสาขาอะไรอ่ะ
หนูเรียนอ่า เอาบอกชื่อคณะเลยนะชื่อว่าคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะเรียนเอก
บอกชื่อคณะเลย ที่มศว
ใช่เรียนภาพยนตร์
ภาพยนตร์
เอกภาพยนตร์เอก กำกับการแสดง
อ๋อเอกกำกับการแสดง
ใช่
คือ
ก็คือก็จะเรียนเป็นแบบเรียนเป็นผู้กำกับเขียนสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสามารถไปทำแบบ
อ่า
acting coach ได้เป็น casting ได้
อื
ใช่แต่ถามว่าพอจบออกมาปุ๊บแล้วได้ทำอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้ไหมคือ
ม
<laughs> no เลยนะจ๊ะโบเบจ้ะ
ก็ ก็ มันก็ต้องไต่ไปเรื่อยๆไหมใช่ไหมมันก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆป่ะ
เออแต่คือพอแบบฟิล์มในบ้านเราอุตสาหกรรมฟิล์มบ้านเราอะมันยากไงพี่วินเออเราต้องแบบค่อยๆเก็บ
อืม
port ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเก็บแบบ port ไปหมายถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในบ้านเรา
ใช่ ใช่ค่อยๆแบบงานเล็กๆอะหนังสั้นหรือว่าแบบคือรู้สึกว่ามันจะมีหนังสั้นอันนึงที่เราทำเป็นงานจบเป็น
อืม
thesis
อืม
อ่าฮะโอ้ยอันเนี้ยพูดบ่อยมากเลยอะคือโปรโมทเยอะมากแต่ว่าอันนี้ไม่ได้โปรโมทนะเล่าให้ฟังว่าเออ
เออ ไม่เป็นไร โปรโมทได้ครับ
ใช่คือ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ
<laughs> เอาเลย
ขอบคุณพื้นที่นี้
เอาเลยเอาเลยครับ
ก็คือเหมือนแบบว่า งานจบเนี้ยเราก็ต้องทำหนังสั้นถูกไหมคะแล้วคิวก็เลือกที่จะทำเป็นหนังสารคดีทดลอง
ครับ อืม
ซึ่งเราคิดว่าเอาสารคดีมาผสมกับ fiction
อ่ะสารคดีก็คือ
อ่า ใช่ สารคดีหนังสารคดีคือ
อ่ะ fiction คือพูดให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายนิดนึง fiction คือแต่งขึ้นมา
แต่งขึ้นมาใช่
เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาก็คือเอาสารคดีมาแต่งขึ้นมาแล้วก็แต่งเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะความจริงบวกความไม่จริง
ความจริงบวกความไม่จริงอืม
อ่าคือเรื่องแบบว่าของการที่ถูกบูลลี่ทางแบบว่าโลกโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ทางแบบ ชีวิตจริงต่างๆแล้วก็มีเรื่องของ ภาพลักษณ์ค่านิยมความสวยความงามและความแบบการแข่งขัน
อืม
แล้วมันก็คือหนูอะสัมภาษณ์ผู้หญิงประมาณ20กว่าคนที่เป็นแบบอยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
สัมภาษณ์แบบใช้เสียงแล้วก็เอาเสียงเขามาใส่ในหนังแล้วก็ เอาภาพเนี่ยมาประกอบกับเสียงเล่าเป็นเรื่องราว
อืม ทีนี้มีให้ดูใน YouTube ไหมครับ
มีค่ะชื่อเรื่องว่า Trash You Trash You ใช่
Trash You นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ต่อแปะลิงก์ให้ไว้เอาเดี๋ยวพี่จัดการโปรโมทให้ทีนี้อ่ะต่อเรื่อง
ใช่ใช่
Trash You ต่อแล้วทีนี้
ใช่แล้วก็แล้วทีเนี้ย เหมือนก็พอหนังออกไปอ่ะมันก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีมันก็มีคนที่รู้สึกว่าเออกระทบกับจิตใจแบบมีคนก็เคยโดนหลายคนคือสัมภาษณ์อ่ะพี่บินหนูไม่คิดว่าแบบ
อืม
เฮ้ย น้องคนที่เราแบบติดตามคนนี้เขาแบบ น่ารักน่ารัก เราไม่คิดเลยนะว่าเขาจะโดนแบบถูกลวนลามทางเพศอ่ะ
จริงๆเท่าที่พี่รู้อ่ะ มันเป็นเรื่องค่อนข้างน่าจะแบบ น่าสงสัยเหมือนกันนะว่าแบบ เอาเป็นว่าแบบ ผู้หญิงที่พี่รู้จักบ้างประมาณแบบหน้าที่หน้าตาน่ารักหน้าตาดีๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าร้อยละ60-70%น่ะเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศตอนเด็ก
อืม
คือเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากบางคนแบบโดนที่แบบ ป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเราก็ยังตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยแม่งแบบ เออมันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อันนี้ confirm เหมือนกันว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเออแม่งมันมีเรื่องนี้จริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมจริง
ใช่ ใช่มันมีจริงแล้วจากที่หนูสัมภาษณ์มาคือมันเกือบประมาณแบบ15คนอะที่โดนอะ
ๆครับ โอ้โฮจาก20 คน
คือโดนแบบเล็กๆน้อยๆจนไปถึงแบบ โดนเรื่องใหญ่มากๆเออแต่ว่าเขาก็แบบพยายามปิดบัง
อืมโอเค อืม
เออและเรื่องอะไรแบบเนี้ยแบบให้มันผ่านไปอะ
อืม
ทั้งๆที่มันแบบเฮ้ยเราไม่ควรที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาปกติแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืม
เออ มันเป็นเรื่องที่ทำให้แบบ กระทบต่อจิตใจมากๆเลยนะพี่
แล้วอย่างเงี้ยในฐานะแบบผู้กำกับแล้วอะ ตอนแรกถามอันนี้ถามแบบโง่ๆเลยนะเพราะพี่ไม่ค่อยมีความรู้มากเท่าไร ตอนที่เราทำอะเราก็ต้องวางไว้อย่างหนึ่งถูกเปล่าแต่พอสัมภาษณ์จริงๆอะมันกลับกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับเราไหมกับแนวความคิดของเราไหมเหมือนกับคิ้วอย่างเงี้ยตัวคิ้วเองเนี่ย
เออก็มีส่งผลเยอะเหมือนกัน <laughs> พี่บิน <laughs> ด้วยความที่มันเป็นสารคดีเนอะเพราะว่าเราสัมภาษณ์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดออกมากันแนวไหน
<laughs> เออ อ
เออืเราก็ต้องแบบ
ม
ค่อยๆปรับเปลี่ยนระบบเดี๋ยววิธีการ การทำงานไปเรื่อยๆอ่ะพี่มินเออนั่นแหละแล้วก็โอเคจะพูดมาถึงว่าได้
อืม
หลังจากที่ทำ thesis เรื่องนี้จบไปแล้วก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีก็เลยทำให้เหมือนแบบว่ามีโครงการชื่อภูรินพิกเจอร์ที่เขาสนับสนุน
อ๋อ
เด็กภาพยนตร์ที่แบบจบใหม่แล้วก็แบบคิดว่า น่าจะ มีผลงานในการสร้างภาพยนตร์ในอนาคตต่อไป
อ่า
ส่งไปเทศกาลปูซาน Film Festival
โอ้
ใช่ที่เกาหลี
อ่าปีนี้เหรอ
อืมแล้วเออหนูก็ได้รับเลือกไปไปมาแล้ว
ปีนี้เหรอไปมาแล้วเหรอโอ้ย่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เจอนานจริงๆอะคิว
ใช เออ ใช่จริงพี่มิน
อ่าต่อต่อแล้วไปแล้วเล่าไปปูซานสนุกไหม
นั่นแหละ สนุกมาก คือมันแบบ คือจริงๆแล้วมันเป็นครั้งที่สองที่น้องได้ไปเทศกาลอันนี้
อืม ครั้งแรกไปเพราะ
แล้วก็ ครั้งแรกไปเพราะหนังไปโปรโมทหนังเรื่อง BKKY
อ่า BKKY
ของพี่เบิ้ลนนทวัฒน์
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วแต่พอเนี้ยมันแบบจุดประสงค์ที่เราไปมันเปลี่ยนไปอ่ะ อันนี้มันคือไปแล้วเราแบบไปศึกษางานภาพยนตร์
อ่า
ของแบบเอเชีย
อืม
แบบโอ้จริงจังมากว่าเราแบบ ได้เข้าไปฟังวิทยากรพูดคือแบบโหมันดีมากคืออยากจะบอกว่าอยากให้มันมีโครงการแบบเนี้ยเยอะๆเออ
อืมแสดงว่าเอาจริงๆนะเราก็ พี่ว่ามันก็ที่น้องเรียนมามันก็ได้ต่อยอดได้ทำอะไรตรงสายก็เยอะเหมือนกันนะอันนี้พูดตรงๆถูกไหมได้ไปเทศกาลได้ไปนู่นได้ไปนี่ไปนั่นแล้วถามว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปกันเยอะไหมมีหนังสั้นมีคนไทยไปกันเยอะไหมที่ปูซาน
อืม มี ก็มีประมาณห้าคนค่ะพี่บิน
เลือกประมาณ อ๋อก็ไม่ได้เยอะ
ห้าหกคน
อันงั้นถามแบบกว้างๆเลยปีหนึ่งอย่างเงี้ยมีหนังที่แบบเป็นหนังสั้นดีๆหรือว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมสำหรับอันนี้ไม่รู้ไงเพราะอยู่นอกวงการหนังไม่ได้แบบรู้เข้าใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เยอะไหม
มันมีที่เราไม่รู้จักอะเยอะมากพี่บินใช่ไม่ได้แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้รับการแบบโปรโมทหรือว่าคนเข้ามาดูเยอะขนาดนั้นแบบ
เยอะอื ม อืมโอเคอ่ะทีนี้เราว่าสนุกแน่นอนครับเพราะเราจะได้ดูรูปถ่าย10รูปจากอนาคตผู้กำกับมือทองนะครับ
อืม สาธุ
ซึ่งมีผลงานเป็นหนังสั้นที่แบบว่าได้รับความประสบความสำเร็จแล้วนะไปแสดงไปฉายเอ้ยไปโชว์ที่ปูซานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอดเก่งจริงๆเก่งจริง